ไม่ฟ้องได้มันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าคุณสมจิตไม่ได้กระทำความผิด
ค่ะ
คุณสมจิตจะไปต่อความยาวสาวความยืดสมองเราก็ป่วย
อืม
เอนโดฟินเราก็หลั่ง
ค่ะ เดี๋ยวจะไปเครียดอีกนะคะ
เครียดเปล่าๆ
ชาวบ้านเขาจะมองผมเป็นคนยังไงครับผมก็อายชาวบ้านเขาครับ
อืม
เออนะไม่ผมแนะนำคุณสมจิตนะถ้าเรื่องนี้จบแล้วไปไหว้พระไหว้เจ้าเนี่ยมารผจญ
ค่ะ ไปเขาเลยบอกว่าให้กรวดน้ำ
อ๋อครับครับ
เออมารผจญไว้ขวดน้ำ
นะคะคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาได้ไม่ตามมานะ
นึก นึกนึกอย่างนี้ครับนึกอย่างนี้อย่างเดียวนะจะดีแสนดีมันก็ติจะชั่วแสนชั่วมันก็ชม
ค่ะ
นับภาษาอะไรกับเราพระพุทธเจ้าโดนมาแล้ว
ครับ
นะ
นะคะ คุณสมจิตอย่าอย่าใช่ค่ะให้อภัยและอย่าคิดมากนะคะ
อภัยเข้าไว้ อืม อภัยเข้าไว้โอเค
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คือไม่อยากให้คุณสมจิตไปต่อความยาวสาวความยืดหนึ่งเราจะเป็นทุกข์
อืมค่ะ
ประการสำคัญประการที่สองเนี่ยเราจะเสียเวลามากนะอ่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้มันเหมือนไปเก่าความเท็จกันไปนะคะปล่อยดีกว่านะคะค่ะมา
เออเออเออปล่อยเพื่อปล่อยไปทำบุญ อ่าอ่า
มาอีกคนหนึ่งนะคะ คุณเจริญจากพังงาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจริญ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเจริญครับอ้าวเชิญเลยครับครับ
ครับ ผมผมจะถามว่าผมไปค้ำประกันรถให้กับเขาแล้ว
เออ
ค่ะ
เขาไม่ผ่อนแล้วผมผิดไหม
เราผิดด้วยสิเขาไม่พอนะเราเขาเราก็ซวยเลยสิ
เป็นไงอ่ะ
อ้าวเขาก็มาทวงกันจากเราสิครับแล้วเพราะเราเป็นผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เวลาฟ้องเราก็ถูกฟ้องด้วย
อืม
ถูกฟ้องด้วยเหรอ
ใช่สิครับ
ค่ะ ต้องร่วมกันจ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะเราไปค้ำประกันให้เขา
เวลาเวลาจะเวลาไฟแนนซ์มันฟ้องเนี่ยมันฟ้องผู้ผู้ผู้เช่าซื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ค้ำประกัน
ครับ
อืม
แล้วเวลาไอ้ผู้เช่าซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะหน้าด้านหนีก่อน
ค่ะ
<laughs> ไอ้ผู้ไอ้ผู้ค้ำประกันนั้นไม่ทันตั้งหลักก็จะถูกยึดทรัพย์อยู่บ่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
อืมแล้วผู้
เออ
แล้วรถรถล่ะรถเขาเอาไปเอาไปคืนนี่เอาไปคืนเขา
เช่าซื้อเขายังอยู่ไหมคะ อ่า
ถ้าเอาไปคืนแล้วเนี่ยมันมีค่าเช่าซื้อที่ค้างไหมถ้ามีค่าเช่าซื้อที่ค้างก็ยังโดนอีก
อืม
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ไม่เอาแล้วนะค้ำเที่ยวนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ค้ำใครแล้วนะ
แล้ว ครับครับ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของเขายังอยู่ไหมคะ ยังตามตัวเจอไหม
เขาไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้หายไปแล้ว
หายแล้วใช่ไหม
อืม
เจ้าของไม่อยู่แล้วสิเนี่ยคนซื้อหายไปแล้วเราก็ซวยอีก
ยัง นั่นแหละรถอยู่อยู่เลย
แต่รถยัง
ผมไม่ชื่อ
รถรถอยู่
อยู่
เอาไว้
ใช่ไหมรถอยู่ไปเอารถ
อ๋อรถยังอยู่
รถอยู่ก็ล็อกรถไว้แล้วแจ้งบริษัทมาเอาคืนอย่างน้อยถ้าเป็นหนี้ก็น้อยหน่อย
อืม ใช่ เขาจะได้ไปตีราคาขายนะคะแล้วก็เหลือแค่ส่วนที่เหลือเหลือที่เราต้องจ่าย
ใช่ใช่ เออ อ่า
นะคะ
อ๋อถูกถูกด้วยคิดว่าถูกแต่คนซื้อ
อ่า
อืม ค่ะ
คิดว่าคนซื้ออะไรต้องต้องเสียแต่คนคนค้ำก็ต้องเสียด้วยเหรอ
โอเค ต้องเสียด้วยแต่ผมแนะนำอันนั้นนะรถมันเก่ามากไหม
ด้วยค่ะ
ไหน
รถอยู่ในสภาพยังไง
รถราคาสองแสนแปด
อ่ายังอยู่สภาพคุ้มกับราคาไหม
อืม
คุ้มคุ้ม
คุ้มอยู่นะคะทำไงดี
อ่าถ้ามันคุ้มอยู่เราตัดยอดเองก็ได้
ค่ะ อืม
เราจะเจ็บตัวน้อยหน่อย
ค่ะ ตัดยอดยังไงคะอาจารย์อธิบาย
ตัดยอดหมายความว่าเงินมันเหลืออยู่เท่าไหร่เราซื้อเองเลยเราซื้อแล้วผ่อนไฟแนนซ์ให้ไฟแนนซ์โอนให้เราเลย
อ๋อก็คือให้เป็นชื่อเรา
ให้เป็นชื่อเราเลยจะจะเบาขึ้น
นะคะ แต่คุณเจริญสนใจจะมาเอารถคันนี้หรือ
อ๋อ
เออก็
เปล่า หรือว่าขายไปดี
อ่า
ผม
กว่า
ก็ไป
ผมถามพรรคพวกพรรคพวกว่าไม่เราต้องถ้ารถศูนย์นั้นเราเราต้องรับผิดชอบแต่รถไม่
อืม
ใช่ถ้ารถหายเราก็ต้องรับผิดชอบ
ศูนย์นั้นเขา
อืม
นั่นแหละยังไงก็ต้องรับผิดชอบนะจะ
ค่ะ แต่ก็สู้มีรถเป็นของตัวเองเลยดีกว่าไหมคะ
เออแต่ถ้าจะค้ำใครต่อไประมัดระวังแล้วกัน
ค่ะ
โอเคนะครับ
ครับครับ
คุณเจริญคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะพังงา
ครับสวัสดีครับ
ว่าพังงากระบี่ผมไปเนี่ยผมเจอคนจากพังงาเขา
อืม
เขาดูเยอะนะ
ค่ะดูช่องดูช่องเราใช่ไหมดูรายการเราค่ะ
นี่แหละ พอเจอหน้าเขาก็รู้จัก
อืม
บางทีลงสนามบินบางทีลงสนามบินมีคนเข้ามาทักแล้วยกมือไหว้เราก็นึกว่ารู้จักเราบอกนึกว่าเราไอ้ไข่เราเขาบอกเขาดูรายการทีวีขอปรึกษาหน่อย
ค่ะ อืม อืม อืมรู้เลยนะจะเป็นโลโก้ของ
เพราะ
ของรายการกฎหมาย
ลงวันก่อนลงสนามบินที่นครศรีธรรมราชก็เดินเข้ามายกมือไหว้แม่ดีใจจังได้เจอผมดูประจำเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษานิดนึง
ค่ะ อืมอืม อื ม ค่ะ
ก็โอเคนะเรามีรถคนมารับบอกรอก่อนเดี๋ยวเขาปรึกษาก่อน
ค่ะ อืมนะ
มัน
ก็คือถ้าใครเจอหน้าอาจารย์ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ก็ได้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 ไม่เป็นไรหรอกครับผมบอกแล้วดีกว่าทำสร้างโบสถ์สร้างวัดให้คำแนะนำแต่วันนี้ขนาดมาช้าเนี่ยยังได้มันต้องสี่สี่สี่สายนะ
อืม สี่ห้าสี่ห้าสายเลยทีเดียวนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องพวกค้ำประกันเรื่องอะไรเช่าซื้ออะไรพวกนี้
สี่ห้าสายแล้วนะครับ ครับ ค้ำประกันยืมกู้นะครับที่ดิน
ใช่นะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลย
นะครับ และเรื่องคดีอาญาก็มีบ้างนะครับก็วันนี้วันนี้สลับแทนอาจารย์สมบัติพอยังมีเวลาอีกจะได้คุยก็
อืมนะคะ อืม ค่ะ
ก็เรื่องนักเรียนแถวนี้เนาะ
อืมนักเรียนตีกัน
ไม่แถวนี้ นักเรียนตีกัน
นะคะแถวบางนาก็มีค่ะอาจารย์เยอะเหมือนกันนะคะ
เนี่ย แล้วไล่ยิงกันดูสิครับเดือดร้อน
อืม
ผมผมบอกว่ามันมีเมื่อคดีปีปีประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
นะสามสิบสี่มีมีนักเรียนเนี่ยฉุดผู้หญิงไปข่มขืนบนรถเมล์เอาฉุดบนรถเมล์ใช่ไหมครับ
อืมใช่เป็นข่าวใหญ่อยู่นะคะ
แล้วเขายื่นคำร้องว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ปรากฏว่าศาลลงเต็ม ยี่สิบกว่าปี นะครับอ่ะมีสายเข้ามาเอาในสาย
อ่าคุณวารินจากบุรีรัมย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณวาริน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้ยินป่ะ
คุณวารินคะได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คืออยากจะรู้ว่าอุบัติเหตุคือลูกชายเป็นคน เป็นคนขับรถมาชนเอ่อขับรถไปแล้วขับเลนซ้าย
อืม ค่ะ
อืม
ตอนแต่เช้ามืดแต่ว่าเขาก็มาเลนซ้ายเหมือนกันแต่รถไม่มีสวนมาเลยเขามาชนเราเนี่ย
อืม ค่ะ คือ
ยังไงนะ
คือรถของลูกของคุณวารินค่ะเลนซ้ายสุดใช่ไหมคะ
ชนกับลูกชายเนี่ย
ถนนมันกี่เลน คุณคุณวารินฟังทางโทรศัพท์
คุณวารินคะ
ค่ะ
ครับ
ขับ สองเลนค่ะสองเลนค่ะแต่เลน
มีสองเลน
มีสอง
ขวา
เลนไปกับ
เลน
เขาไม่วิ่ง
เลนมาใช่ไหมสวนกัน
ค่ะสวน
ครับ
ค่ะ
กัน
แล้วของเราเนี่ยก็วิ่งไปแล้วชิดซ้ายแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วของเขามาทางไหนล่ะ
แต่
รถของเขาสวนมาเหรอคะด้านซ้ายเหมือนกันเหรอคะ
จ้า ที่จริงเขาต้องมาขวาแต่ว่าเขามาชนกับลูกชายค่ะ
อืม อ๋อจริงๆเขาต้องด้านมาด้าน
เขาเขาตามหลังเรามาหรือเขาขับสวนมา
อืม เขาเหมือนจะแซงหรือเปล่าคะคุณวาริน
ไม่ไม่ค่ะขับมาจากข้างหน้าค่ะ
อ๋อขับมาข้างหน้าแต่ว่าไป
อ๋อ
ไม่แซงค่ะไม่มีรถค่ะ
อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ
วิ่งมาด้านเดียวกับเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วรถชนอยู่ในเลนใคร
จ้าแล้วก็มาชน
อ่าชนในฝั่งเราหรือเปล่า
ฮะ
ในในฝั่งเลนของเราหรือเปล่าคะคุณวาริน
อยู่ในเลนลูกชายค่ะ อยู่ในเลนลูกชายดิฉันค่ะ
อ๋ออยู่ในเลนนั้นเหมือนรถขับรถสวนกันนะคะ
เออ แล้วคุณ แล้ว
ค่ะแล้วก็
อาจารย์
คุณวารินจะถามว่า
ชนแต่คุณพ่อดิฉันเสียคาที่อัดกะปี้
อ๋
อ๋อ
เลยค่ะ
อค่ะแล้วตอนนี้คดีถึงไหนคะ
จะถามว่าถ้าคดีแบบนี้มัน มันเป็นแบบไหนคะแต่ว่ามันยังไม่จบอยากถาม
อืม
ชนนานหรือยังชนนานหรือยัง
ดูว่ามันคุณลองอธิบายด้วยว่า
โอเคได้น่าได้ได้ชนนานแล้วยังครับ
ฮะปีใหม่ค่ะ
ชนนานแล้วยัง
เมื่อปีใหม่
เมื่อปีใหม่
นะคะอืม
ปีใหม่สี่เดือน
ค่ะ
แล้วฝั่งนู้นถูกจับไหม
สามเอ็ดธันวาค่ะประมาณนั้นค่ะ
สามสิบเอ็ดธันวานะคะมกรากุมภามีนาเมษา
แล้วแล้วแล้วคนขับรถฝั่งนู้นถูกจับไหมครับ
อืม คนขับรถฝั่งนู้นถูกจับไหมคะคุณวาริน
คู่กรณียังอยู่ค่ะ
อืม
เออแล้วตำรวจเขาจับไปแล้วใช่ไหม
นะคะ
ยังค่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่าเขาสอบปากคำไม่ยังยังไม่รู้
ยังไม่ได้จับค่ะ
อ๋อโอเคโอเคบางทีบางที
ยังไม่ได้จับอืม
เขาบอกว่าเป็นคดีอะไรคดีแพ่งอะไรเนี่ยต้องขึ้น
คุณวรินทร์อาจจะไม่รู้ อ๋อไอ้แพ่งมันอีกเรื่องนึงสิแพ่งมันเรียกค่าเสียหายแต่
อืม
ที่คุณพ่อฉันตายค่ะที่ในรถนะคะ
การที่เขาขับ
อืมอืม
โอเคเดี๋ยวนะครับคุณวารินครับถ้าเขาขับรถเข้ามาแซงเข้ามาชนรถคุณวาริน
ค่ะ อืม
ที่ลูกชายขับอยู่แล้วแล้วคุณพ่อเสียชีวิตเนี่ยแซงเข้ามาเนี่ยเป็นความผิดอาญาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขับรถโดยประมาทอืม
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ค่ะ
คดีนี้พนักงานสอบสวนก็คงลงกำลังกำลังสอบสวนอยู่
อืม ค่ะ
โดยปกติแล้วระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาบอกว่าให้เสร็จภายในหกเดือน
อืม
ชนเมื่อเดือนธันวาอันนี้มันต้องส่งอัยการเดือนภายในเดือนมิถุนา
ต้องต้องใกล้ต้องแล้ว อืมนะคะเป็นเดือนหน้าแล้ว
เพื่อให้อัยการฟ้องให้ทันในเดือนมิถุนาย
ค่ะ
นนะครับคดีนี้นะนี่คือคดีอาญาทำเขาตายต้องรับผิดต้องติดคุกต้องเสียค่าปรับ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ไอ้ส่วนที่เกิดความเสียหายรถพังพ่อเราเสียคู่สมรสเราเสียลูกชายแขนขาหัก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องค่าเสียหายในทางแพ่ง
อืม
ทีนี้ตำรวจเนี่ยถ้าตำรวจในกรุงเทพเนี่ยเขาจะเจรจาให้จ่ายค่าเสียหาย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
ใช่ไหม เออทีนี้ถ้าเขายังไม่จ่ายก็อย่างที่ผมบอกคุณวารินนะครับคุณวารินคอยถามตำรวจดูว่าเรื่องถึงไหนแล้วส่ง
จ้ะ
อืม
อัยการหรือยังถ้าเรื่องส่งอัยการคุณวารินไปถามอัยการ
ค่ะ อืม
และถ้าอัยการเขาจะฟ้องคดีก็บอกคุณ
ตำรวจเขาบอกว่าส่ง
ส่งเรื่องไปแล้วเหรอคะ คุณวารินคะ
ส่งแล้วค่ะแต่เขา
อ๋อส่งเรื่อง
เออ
เขาบอกว่า
แล้ว
งั้น
ให้รออัยการเรียกอะไรประมาณเนี้ย
อื ม
จังหวัดอะไรนะเมื่อกี้ จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เอาอย่างนี้สิครับคุณวารินครับคุณวารินไปไปพบท่านอัยการจังหวัดที่บุรีรัมย์หน่อยสิ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ
ไปหาอัยการจังหวัดแล้วถามว่าเรื่องนี้ตำรวจส่งหรือยัง
ไกลไหมคะไกลจากบ้านไหมคะเยอะไหม คุณวารินคะ
อ่าไม่เป็นไรไม่ได้ยินแล้ว
อืม
ไกลค่ะประมาณสี่เจ็ดสิบโลค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบโล
อ๋อ
นะคะ
เจ็ดสิบโลค่ะ
วันไหนวันไหนว่างวันไหนว่างก็แวะไปหน่อย
อืม
เจ็ดสิบโล
ค่ะ
เออ
นะคุณวารินวันไหนเข้าเมืองนะคะลองเข้าไปพูดคุยกับอัยการดู
เข้าเมืองนะ ไปพบอัยการจังหวัดนะ
ค่ะ
แล้วถามว่าคดีนี้จะฟ้องเมื่อไหร่
เขา เขาบอกว่า
อืม
นะครับ ถามเขาว่าเขาจะฟ้องเมื่อไหร่แล้วให้เขาช่วยเขียนคำร้องขอเรียกค่าเสียหาย
เขาบอกถ้าคนเยอะก็ช้าเขาบอก
อ๋อคือเรื่องอะส่งไปแล้วที่อัยการแต่ถ้าคนเยอะก็ก็ช้าคือเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจงมาแบบนี้ค่ะอาจารย์
ไม่ช้าไม่ช้า
เขาบอกต้องรอเรียกตามระเบียบเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีตามระเบียบหรอกไม่ช้าไอ้นั่นช้านะเวลาฟ้องศาล
ค่ะ อืม
ฟ้องคดีที่ศาลนะต้องเข้าคิวรอ
ค่ะ
แต่ของอัยการไม่ต้องแต่ตอนนี้ผมต้องการให้คุณวรินทร์เข้าใจก่อนว่าคดีคุณวรินทร์อยู่ที่ไหนถ้าอยู่ที่อัยการ
อืม ค่ะ
ไปคุยกับเขาและถามอัยการจะช่วยยื่นคำร้องขอเรียกค่าเสียหายให้ได้ไหม
อืม
ถ้าเรียกได้ช่วยเขียนให้หน่อย
ค่ะ
ตังค์ไม่ต้องเสีย
อืม
แล้วบอกว่าอัยการปรเมศบอกให้ไปหาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเขาก็ทำให้
ค่ะ อืม ก็คือให้ทำเป็นคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายอีกทีหนึ่งอืมอ๋อเรียกได้เลยใช่ไหมคะ
นะ คือมันเรียกได้ในคดียาโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สมมติอัยการฟ้องคู่
อืม
ก็คือเด็กๆขาหักนอนรักษาตัว
กรณีนะว่าขับรถประมาท
อืม
อยู่ก็
ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณวารินไปก่อนได้ลูกก็ว่ากันไปคุณวารินไปถามก่อนแล้วถ้าสมมติว่าเขาจะฟ้องแล้วเราจะเรียกค่าเสียหายเราก็ไปรวบรวมใบส่งใบเสร็จค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาแจ้งให้อัยการและขอให้นิติกรขอืงสำนักงานอัยการเนี่ยเขียนคำร้อง
อ ม เขียนให้ค่ะ
คำร้องยื่นไปพร้อมกับ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียว
นะคะ
นะ
คุณวาลินลองลองไปพูดคุยกับอัยการที่จังหวัดดู
เออแล้วไม่ได้ความยังไงหรือได้ความยังไงโทรมาใหม่
ใช่นะคะลองไปพูดคุยก่อนแล้วก็มีการดำเนินการยังไงเดี๋ยว อาจารย์ปรเมศใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ดีไหมครับ
โอ้ดีใจมากเลยที่เปิดมาเจอนะเนี่ย
ค่ะค่ะ นะคะ
เปิดดูเรื่อยๆแล้วมีปัญหาถามมา
ดีใจมากเลยที่เปิดมาเจอนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะคุณ
อืม
เขาบอกว่าพ่อมึงตายฟรีเขาว่างี้
วาลินคะของเราจะเป็น อืม
ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีเอาน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณมารินไปดู
เออ
ค่ะ
เรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้านู้นผมมามานั่งคุยกัน
อืมนะคะคุณวารินลองไปพูดคุยอัยการก่อนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรกลับเข้ามาใหม่นะคะ
เออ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 
นะคะ
วันไหนมาแล้วก็ดูผมแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะ
<laughs> นะคะขอบคุณมากนะคะคุณวาริน
ช่วยเต็มที่เท่าที่ทำได้
อืมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ดีใจนะได้ยินเสียงชาวบ้านว่าโอ้ดีใจจะเปิดมา
ค่ะ
อืม
เจอ
อืมนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้จะหาช่องทางไหนหรือว่าจะต้องไปทำยังไงนะเพราะเรื่องมันเหมือนค้างไว้อยู่
นะครับ เออ เนี่ย จริงๆแบบเงี้ยโปรดิวเซอร์ดูบ่อยๆไม่ดีเดี๋ยวขยายเวลาอีก
<laughs> นะคะค่ะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะอืม
หมดเวลาแล้วขอไปที่มาช้าครับ
อืม
สัปดาห์หน้าก็มา
สัปดาห์หน้าอาจารย์จะมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงเลยนะคะก็เปิดสายกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงพฤหัสหน้านะคะค่ะส่วนวันนี้นะคะดิฉันเองกับอาจารย์ประเมศขอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ปกติ โอเควันศุกร์ วันพฤหัสหน้าพฤหัสหน้าครับครับ ครับ สวัสดีครับ